ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ เครื่องกรองน้ำโรงงานน้ำดื่มอุตสาหกรรมบรรจุขวดขายกำลังการผลิต สองหมื่นสี่พัน ลิตรต่อวันค่ะ ชุดนี้นะคะติดตั้งที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ทีมงาน Waterwell นะคะ ได้พาดำเนินการก่อสร้างตลอดจนขออย.ค่ะ ครบจบที่เดียวเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเป็นเถ้าแก่โรงน้ำดื่มสามารถทักมาปรึกษาได้ค่ะ เครื่องกรองที่เราเห็นนะคะ เป็นเครื่องกรองระบบ อาร์ โอ กรองได้ละเอียดสูงถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูน้ำที่กรองได้นะคะ ว่าได้น้ำปริมาณเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะน้ำอยู่ที่ ยี่สิบ ลิตรต่อนาทีค่ะ จะได้น้ำวันหนึ่งอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อวัน เรียกได้ว่าได้น้ำมากกว่าสเปคของเครื่องกรองนะคะ เพราะว่าเครื่องกรองสเปคอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ลิตรต่อวัน หรือ ยี่สิบสี่ คิวค่ะ แต่ทีมงาน Waterwell สามารถติดตั้งให้ได้น้ำมากถึง สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อวัน จะทำให้ลูกค้าประหยัดค่าไฟนะคะ เพราะว่าเมื่อน้ำเติมได้เต็มเร็ว ปั๊มก็จะไม่ต้องทำงานนาน เราก็จะประหยัดค่าไฟค่ะ วิธีดูน้ำดีนะคะ ก็จะดูฝั่งนี้นะคะ น้ำทิ้งก็จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็เกจวัดแรงดันนะคะ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ แรงดันที่เข้าเครื่องกรองค่ะ เราก็ได้ติดตั้งชุดฟีดน้ำยา anti-scale นะคะ เพื่อป้องกันการเกิดตะกันในไส้กรอง membrane เพื่อยืดอายุการใช้งานของไส้กรองค่ะ ให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีปั๊มขนาด สาม แรงม้านะคะ ยี่ห้อโดเซก เรียกได้ว่าได้มาตรฐานมากๆเลยค่ะ เราก็ได้ติดตั้งชุดฟีดน้ำยาปรับค่า พี เอช ชุดฟีดน้ำยาคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคในน้ำ แล้วก็มีบิ๊กบูขนาด ยี่สิบ นิ้วกรองฝุ่นก่อนเข้าหัวบรรจุค่ะ ก็ได้มีปั๊มนะคะ เป็นปั๊มอุตสาหกรรมขนาด หนึ่ง แรงม้า เพื่อดูดน้ำซอฟนะคะ ปั๊มใบพัดสแตนเลสอย่างดีค่ะ แล้วก็มีปั๊มใช้ดูดน้ำดีนะคะ เป็นปั๊มใบพัดสแตนเลสอุตสาหกรรมเช่นกันค่ะ แล้วก็มีปั๊มขนาด สอง แรงนะคะ เป็นปั๊มใบพัดสแตนเลสของอุตสาหกรรมเช่นกันค่ะ ใช้อัดเข้าเครื่องกรองไฟเบอร์ขนาด สิบหก นิ้ว สาม ถังกรองนะคะ บรรจุสารกรองถังละ หนึ่งร้อย ลิตรค่ะ ถังกรองแรกนะคะ บรรจุสารกรองแมงกานีส กรองสนิมเหล็กและโลหะหนัก แอนตาไซด์ ดักจับตะไคร่น้ำเพิ่มออกซิเจนในน้ำ ถังกรองที่สองจะเป็นถังกรองคาร์บอน กรองกลิ่นสีตะกอนคลอรีน ถังกรองที่สามจะเป็นถังกรองเรซิน กรองหินปูนและปรับความกระด้างของน้ำให้นุ่มนุ่มนวลชวนดื่มค่ะ ก็จะเป็นสารกรองชนิดฟู้ดเกรดทั้งหมดนะคะ เป็นเกรดพรีเมียมใช้สำหรับโรงงานน้ำดื่มค่ะ เบอร์โทรก็จะอยู่ที่เครื่องกรองเลยนะคะ แล้วทีมงาน Waterwell ยังใส่ใจนะคะ ติดตั้งตู้ควบคุมไฟให้อย่างดีค่ะ พร้อมเบรกเกอร์นะคะ เพื่อใช้ควบคุมปั๊มค่ะ ระบบทั้งหมดก็จะเป็นระบบออโต้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มค่ะ ก็จะมีถังเก็บน้ำขนาด สองพัน ลิตรนะคะ สองใบนะคะ เป็น สี่พัน ลิตร เป็นถังเก็บน้ำดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมภาพรวมนะคะ ก็จะมีห้องบรรจุห้องล้างถังห้องเครื่องนะคะ ตามมาตรฐานของอย.ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องล้างนะคะ ก็จะมีเครื่องล้างถังนะคะ ทีมช่าง Waterwell ก็ได้ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะมีอ่างล้างถังภายนอกนะคะ ใช้ล้างถังภายนอกค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องตากนะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้องบรรจุค่ะ ก็จะมี เครื่องฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตนะคะ เป็นเครื่อง ยู วี ขนาด สามสิบ วัตต์ค่ะ แล้วก็จะมีหัวบรรจุน้ำลัง หัวบรรจุน้ำถังนะคะ ภายนอกโรงเรือนนะคะ ก็จะมีถังเก็บน้ำนะคะ ขนาด สองพัน ลิตรค่ะ ก็จะมีเก็บน้ำดี สาม ถัง น้ำซอฟต์ สาม ถัง น้ำดิบ สาม ถังนะคะ ของโรงงานทีมช่างก็ได้ติดตั้งให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ทุกโรงนะคะ การเดินท่อต่างๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากเป็นเถ้าแก่โรงน้ำดื่ม สนใจธุรกิจโรงน้ำดื่ม สามารถทักหรือโทรมาสอบถามได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาด้านน้ำฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ